สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำคลิปวิดีโอ การเลี้ยงหอยขมก็ ต้องเตรียมบ่อซีเมนต์ไว้นะครับ ถ้าคุณจะเลี้ยงในบ่อนะครับ มาดูหอยก่อนนะครับ นี่ครับ เยอะนะครับ เยอะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับหอยมันเยอะ เจ้านี้ก็มีทั้งหมดสามสิบสี่บ่อนะครับ ครับ ก็ถ่ายดูนะครับ นี่ครับ หอยมันจะอยู่ข้างๆนี่ครับเกาะข้างๆนี้ครับ นี่ครับ มีสามสิบสี่บ่อนะครับ ทั้งหมด นี่ครับ บ่อนี้ก็เยอะนะครับ ก็เยอะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาดูทั้งหมดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ ดูทุกบ่อนะครับ มีลูกออกมาเยอะนะครับ นี่ครับ ครับดูลูกๆของมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีลูกของมันนะครับ นี่ครับ การให้เหยื่อสามวันให้หนึ่งครั้งนะครับ สามวันให้หนึ่งครั้ง เหยื่อที่ให้ก็เป็นอาหารปลาดุกนะครับ คอยดูว่าถ้าน้ำมันขุ่นต้องถ่ายน้ำออกนะครับ ต้องถ่ายน้ำออก นะ ครับต้องถ่ายน้ำออก แล้วก็การเตรียมบ่อก็ มีบ่อซีเมนต์แล้วก็ใส่ ทราย ทรายหยาบนะครับแล้วก็หินเกล็ด หินเกล็ดขนาดเล็กครับ ขนาดหนึ่งสอง หนึ่งสองหรือสองสี่ผมก็ไม่แน่ใจนี่ขนาดนี้นะครับหินเกล็ด แล้วก็มีทรายครับ แล้วก็มีทราย นี่ครับ มีทรายขนาดเล็กเป็นทรายอะไรนะทรายก่อสร้างอย่างนี้นะ ทรายก่อสร้างนี่เอาการเตรียมบ่อ ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ใส่ผักบุ้ง นะครับใส่ผักบุ้งแล้วก็ มีต้น อะไรได้ก็ที่อยู่กับน้ำนะครับเป็นผักตบชวานี่ครับ ก็ต้อง หลังคานะครับหลังคาด้วย นะครับหลังคาด้วย อย่าให้มันร้อนนะครับ มีแดดร่มรำไรนะครับ ก็มีสลิมหรือว่าเป็นกระเบื้องใสๆก็ได้นะครับให้แดดร่มรำไรครับ ถึงแดดหน่อยๆนะครับอย่าให้มันทึบเกินไปแล้วก็โล่งๆมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ก็ หอยก็มันอยู่ได้นะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ก็ เป็นน้ำ บาดาลนะครับ ก่อนที่จะ เราเอาหอยมาใส่ก็เราก็ทำบ่อให้ ให้มันสะอาดก่อนแล้วก็ใส่น้ำไว้ในบ่ออย่างน้อยก็ยี่สิบวันนะครับ ให้ บ่อมัน ก็เรียกว่าให้บ่อตกอยู่นะครับในบ่อก็ที่เตรียมไว้ก็ เอาต้นกล้วยนะครับ ใส่ลงไป ทุกบ่อแล้วครับใส่น้ำก็ใส่ต้นกล้วยลงไป พอประมาณสิบห้าวันหรือยี่สิบวันก็เอาน้ำออกและเอาต้นกล้วยออก แล้วก็ใส่ หินลงไปก็ใส่ทรายลงไปแล้วก็ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ ใส่น้ำประมาณก็ สามสิบเซนนะครับหินทรายก็ พอประมาณนะครับ ให้น้ำมันสะอาดแล้วก็เอาหอยมาปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วก็ตอนแรกก็ดูแลมันนิดหน่อยนะครับ ว่าจะตายหรือว่าจะอยู่ใต้น้ำหรือว่าจะลอยขึ้นเหนือน้ำหรือว่า จะมาเกาะข้างๆบ่ออย่างนี้ครับ ดูแลนิดหน่อยนะครับ ถ้ามันเกาะข้างๆบ่อมากก็แสดงว่า น้ำเราก็ไม่สะอาดพอนะครับ น้ำเราไม่สะอาดพอ ต้องให้มันอยู่ใต้ก้นบ่อบ้าง ครับ อย่ามาขึ้นเกาะข้างบ่อ นะครับ ต้อง ระดับน้ำก็ ขนาดนี้นะครับ ตามตามตามที่ผมถ่ายไว้นะครับ น้ำต้องสะอาดจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า จะมีรสมีกลิ่นมันไม่อยู่นะครับ